เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้เนี่ย เราจะมาเล่น rank หนูนะครับ ก็ไม่ต้องถามนะครับว่าเอาคลิปนี้มาทำไมนะ เจอพี่ซีซ่าไงล่ะ <laughs> อันนี้ตัวจริงนะครับ ไม่ใช่ตัวปลอมนะครับ ผมเช็คดูแล้วนะเขาอยู่ rank Diamond นะครับ โอเคผมเล่นเป็นตัวลิลลี่นะ ส่วนฝั่งหนูก็มีตัวนักสืบเจอรี่แล้วก็ทัฟฟี่อีก2ตัวนะครับ พี่ซีซ่าเล่นเป็นทาร่านะครับ นี่ไปเล่น rank นะครับสุ่มมาเจอ <laughs> ก็ได้ด่านเรือสำราญนะครับ โอเคครับ เริ่มเกมมาแล้วครับ ก็ออกไปหาเค้ก EXP ก่อนนะครับ เอาออกมาเพื่อนตาย <laughs> Very good โอ้เพื่อนเราเจอซีซ่าแล้ว ตอนนี้เอาไงเอาไง ตรงนี้มีเค้ก1ก้อนนะครับ มียาหายตัวด้วย พี่ซีซ่าน่าจะสวนเค้กมั้ง ถ้าสมมติว่าเค้กได้แค่2ก้อนแล้วแบบนี้ก็3ก้อนแล้ว ถ้าไม่มีใครตายตอนนี้ก็ไม่เป็นไรละ ตรงนี้มียาเกราะอยู่นะครับ แมวซ่อนกายแล้วนะ อันนี้ บอกไว้ก่อนนะครับ แมวอาจจะล่องหนหรือไม่ล่องหนก็ได้นะครับตอนต้นเกม แต่คือคุณเล่นแรงสูงๆคุณควรแบบว่าคำนึงไว้ก่อนเลยนะว่าแมวต้องหายตัวแน่ๆ คำนึงเอาไว้ก่อนเลยว่าระวังตัวอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวตั้งแต่ที่แล้วเนี่ย หัวห้องครัวดีกว่า นี่เมื่อกี้ผมกระโดดออกรูมานะครับ เดี๋ยวต้องเอาส้อมมาปักก่อน จะได้เช็คได้ว่าแมวมันหายตัวมาหรือเปล่านะ ไม่ มันต้องแบบนี้ แล้วก็ปัก <laughs> โอ้สวยสวย โอ้พี่เขาแม่แล้ว พี่เขามาแล้ว เปิดตีนไว้ ตัวลิลลี่เนี่ยผมยังไม่ได้รีวิวนะ ก็เดี๋ยวทำคลิปรีวิวอีกทีนะครับ รอก่อนนะ โอเคชีสไปแล้ว1ก้อน ได้เวลาประมาณ 40 กว่าวิ โอ้ปได้ชีส <laughs> สวย ถ้าเกิดว่าได้ชีสเมื่อกี้เนี่ยผมว่าเล่นยาก เพราะชีสมันอยู่ข้างล่าง2อันเลย นี่ถือว่าโชคดีนะครับ เดี๋ยวมาเซตตรงนี้แล้วกันนะครับ แต่ชีตก่อน เออ ตั้งแต่ชีตนะ มันจะได้เลเวลด้วย ไม่ต้องดันชีตก็ได้นะ แต่ว่าต้องแตะชีตอะ ทีนี้เดี๋ยวเคลียร์กับดักก่อนแล้วกันนะ มีถังน้ำแข็ง2อันแบบนี้นี่โคตรโคตรอวยหนูตรงเนี้ย ต้องปั๊มน้ำขยันปั๊มน้ำแข็งดูก็ดีนะคะ เพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยมันค่อนข้างจำเป็นจริง ถือว่าเป็นของดีเลยแหละ ถ้าเกิดไม่มีของเราซ้อนอะไรอะ ถังน้ำแข็งคือโคตรดีเลย ยิ่งเก้าอี้ตรงไหนมีถังน้ำแข็งเยอะๆเนี่ยคือฝั่งแมวเล่นยากนะครับ เคยเจอมาแล้ว ตรงนี้แมวกำลังไล่เพื่อนเราอยู่นะครับ โอ้แล้วก็แตกแล้ว ผมว่าตอนนี้ผมน่าจะต้องไปช่วยแล้ว เพราะว่าไทของพี่เอื้อเขาติดคูลดาวอยู่ พี่เอื้อคือนักสืบเจอรี่นะ ผมว่า โอ้ลงมาในกล่องชก very good มียาหายตัวด้วยแฮะเฮ้ยตอนนี้ยาหายตัวเยอะมากเลย2 ขวดแล้วนะ บวกกับแมวที่ได้ไปอีกก็คือ3 ขวดแล้วอะ กับดักไม่นะ เฮ้ย โอ้ย สวยสวย ถ้าเมื่อกี้พี่แกเขาวางกับดักแล้วไอ้ใจกันมาปานี่ผมตายนะครับ เศษแก้วเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้โหเฟฟลาถ้าพี่เฟฟลาน่าสนใจเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาเร็วช่วยเร็ว โอ้ทำไมนะ แบบนี้เพื่อนตายแล้วนะ ตายหนึ่งเลยจ้า สวยสวย เพียบสวยพี่ตาโดนกล่องครับพี่ตาโดนกล่องชก สวยเฮ้ย4 ก้อนแล้ว โอ้โห5 ก้อนแล้ว นี่นี่กำแพงอวยหนูเนี่ย ถือว่าชีตไวอยู่นะครับ ใช้เวลาไปประมาณ 3-4 นาทีใช้ครบ5 ก้อนแล้วเนี่ย ถือว่าไวมากเลยนะครับ ถือว่าพี่เอื้อทำหน้าที่ดีมากเลย เพราะว่าอาจจะต้องปล่อยตายแล้วก็พังกำแพงแต่อี้มันก็ใกล้กำแพงแมวอาจจะแบบไม่เฝ้าก็มากลับมาโซนกำแพงก็ได้ ตรงนี้มันระเบิดใหญ่2 อันนี่ถือว่าดีนะแมว เออ ไม่นะไงดี เออต้อง โอ้โห เพื่อนไม่ใส่ช่วยฉันด้วยอ่ะ ไม่งั้นเมื่อกี้ช่วยทันแล้วก็รอดไปได้อ่ะ ช่วยเลยช่วยผมว่าช่วยเลยดีกว่า สวย เรามี passive ลิลลี่นะ passive 1ลิลลี่คือแบบว่าถึกโคตรเลยนะ เรามีไทเวล2อ่ะพี่เรามีไทเวล2นะพี่ พี่ประมาทเราไปหรือเปล่าพี่ หุยหุยหุยรอดสวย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 รอดได้ไงรอดได้ไงวะรอดได้ไงวะ กินยาหายตัวไปก่อน โอ้โหลูกกอล์ฟเห็นทีลึกเสียวเลย ต้องกำแพงแบบนี้นี่งานหยาบฝั่งหนูพอสมควรเลยนะ พี่ซิซ่าคอมซ่อมกำแพงนะ เล็งแล้วก็อ้ามันรู้ได้ยังไง <laughs> โอ้ไม่นะ รู้ได้ยังไง โอ้โหยังดีพี่เก็บปลาไม่งั้นผมตาย โอ้โห จังหวะพอดีเป๊ะ ถ้าเกิดพี่เอื้อไทยเวลเยอะกว่านี้นี่คือผมไม่ตายนะเนี่ย จบเกมจ้า ก็ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจกันทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ